แล้วกูมื้อนี้มันบ่มางอกูก็ไปแล้วล่ะไปหาเมียดีกว่า ไปคืนดีกับเมียดีกว่า
ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องไปยุ่งกับแม่สวยนุ่นอู้
ที่รัก
ไม่ต้องไปยุ่งกับแม่สวยนุ่นกลับไปหาเมียน้อยตัวเองนุ่นไป ไปเลยไป ไม่รักดีนะ
ที่รัก กับเลี้ยนแฟนคลับของเขาเจ้าเด้อครับพี่น้องตอนนี้เขาเจ้าได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับเขาเจ้าได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะ add ไลน์สั่งกับเขาเจ้าโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทางมาทางเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนมากลางได้เด้อครับ คือขาวคือสวยแต่ว่าเออคือสาวคือสวยแจ้
นี่นี่นี่อย่ามาอ่อนหัวอย่ามาหัวน้ำกู ยังบ่มักอยู่หืยคักเนาะอย่ามาเหี่ยวมันนี่นะ
เดี๋ยวปวดเงียว
อย่าอุ้ยบอกว่าท่านการคำไม่มีสมองคักป๊าดต้นไม้เลยสิตายอุ้ยหามึงให้กูสิเหี่ยวบาปแต่ว่ากูก็เด้ <laughs> กูสิเหี่ยวจับ
มีน้องคนปากกันจากหัวไปเออเราจะมาสัมภาษณ์กันเหนียวบ้างครับ เหนียว
เออครับผม
เป็นไงบ้างลูก ตื่นเช้ามา
เออก็มาก็มาอ้าวไปไปกันแล้วก็ได้กันก็ได้บ้างได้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 
โอ้สวรรค์มึงบอกว่ารุนเรื่องครับบางทีมันเออไปละอืม นี่เมียเจ้าของเขาเจ้าเทั้งสาวเทั้งขาวเทั้งหมวยปะนี่ นี่ นี่แหละครับ พี่น้องเขาจึงว่าหญ้าอยู่บ้านเจ้าของมันงามล่ะนี่มันก็ไปมักหญ้าบ้านอื่นสุบ้านสิทธิ์นะมาเบิ่งในเมียเจ้าของอะนะ
เออบอกมันเลย
กูยังจองจิตจองใจอยู่กูจะเดินหน้าหรือกูจะถอยหลัง อืมอย่าไปเฮ็ดมันอีนี่อย่าไปเฮ็ดมันเดี๋ยวกูเฮ็ดเองอืมไปได้ชูสองตัวที่ได้ผัวปะที่รัก
อย่ามาใกล้กูนี้นี่นั่นนั่นหนี่มาใกล้กู กูขออยู่ผู้เดียวสวยๆยงสีก่อนมันไปตัดขนมาไหมจ้าพี่น้องงามบ่คะหึหันใจหันขวากันงามบ่คะหึอืมนี่อย่ามาใกล้กูตัวสีดำๆนะมันจะติดคนกู
ป้าเฮามันบ่ให้ไก่กูกลับไปตาบ้านไปหาเมียหน่อยก็ได้หนีดูอีปอบนี่ก็ได้ห้วย โอ้จังมาอ้วนอวดจากชีวิตกูไรเนาะจะป้อบ่มีหมูเหลินนะมึงเนาะ
ไปจ้าเมียไม่สนใจก็ไปหาเมียน้อยต่อ
นั่น นั่นพอมันละตัวดีอะนะไอ้ท้ายมันอยู่นั่นล่ะ
ไปครับผมไปด้วยครับ
กูบ่ได้เอ็ดมึงหนี่อย่ามายางกูแค่เคียงข้างกูกูแฮงบ่มักอยู่นั่น
ไปด้วยเดี๋ยวหนูแซงนะหนูแซงหนูแซง
เฮ้ย ไปมึงไปเบิ่งต้นทางให้กูไป ไปเฮ็ดทำดีเพื่อกูรู้จักเทียหนึ่งดูว่ามันขี่ฟ้องไป ไปเบิ่งต้นทางไป เมียบ่ฮักก็กลับมาหาเมียน้อยละกูไปไป ไป ไปเบิ่งต้นทาง โอ้ย โอ้ย มึงบ่รำคาญเจ้าของเนี่ยบอกว่าแต่กูยังรำคาญมึงอยู่เออนั่งก่อนดอกอื้อเมียแคร์ก่อนไปเนี่ยใบเตยกับเขาผู้ใดว่ามาถิ่มไว้อยู่เนี่ย โอ้เฮ้ยนั่นแหละครับพี่น้อง ความหักมีหลายสีผักซี่มีหลายใบ คนเฮามีหลายใจ จะหักใครเฮ้ยกูละบะเบงอืมบะเมนเบิ่งกันเอาเองครับพี่น้องโอ้ยเฮ้ยใบเตยอีปอบนี่ก็เอื้อนยากยากปัดมามาได้ยามหิว ขี่ขา.